ว้าว นะคะ
คุณผู้ชมคะสำหรับนักแสดงของบ้านเราเนี่ยไม่ได้ฮอตแล้วก็มีแฟนคลับเยอะแค่บ้านเราอย่างเดียว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะที่ประเทศจีนค่ะเขากำลังนิยมชมชอบละครจากประเทศไทยมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะละครจากช่อง7สีนี่
ค่ะ ใช่แล้ว
หลายเรื่องมากๆนะคะที่ไปคว้าเรตติ้งพุ่งกระฉูดที่บ้านเขานะคะแล้วก็ทำให้เหล่านักแสดงที่เป็นนักแสดงนำของเรื่องพระเอกนางเอกเนี่ยก็กลายเป็นว่ามีแฟนคลับจากประเทศจีนติดตามมากมายด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
สังเกตเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้เวลาดู Instagram เนี่ยก็จะมีคอมเมนต์เป็นภาษาจีนเกิดขึ้น
อันนี้เจอมากับตัวเลยคือเวลาไปทำแฟนคลับแบบ meeting ละครอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้คือไม่เฉพาะแฟนคลับที่เป็นแฟนละครช่องเจ็ดที่เป็นคนไทย
ใช
มีคน่จีนที่คือเหมาทัวร์มาเพื่อมาเจอเลยโดยเฉพาะเลยนะคะ
มาเข้าที่กองบ้านเราใช่แล้วก็หลายครั้งนะคะถ้าหากว่าศิลปินบ้านเราเนี่ยมีโอกาสก็ต้องแบ่งคิวไปจัดงานแฟนมีตที่นู่นด้วยแล้วก็รวมทั้งบางคนเนี่ยโด่งดังถึงขั้นว่าทางกองถ่ายภาพยนตร์หรือว่าละครของทางจีนเนี่ยก็เชิญให้เราเนี่ยไปร่วมแสดงกับเขาด้วยอย่างคนแรกเลยนะคะสาวมีนพีชยานะคะเมื่อไม่นานนี้ก็เพิ่งบินไปนะคะไปบวงสรวงละครมาไปบวงสรวงนะคะหนังภาพยนตร์นะคะเรื่อง
ค่ะ อย่างคนนี้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ
The Nursery นะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าประกบกับซุปตาจากทางนู้นเลยนะ
อ่า
รับรองเลยว่าเรื่องนี้นะคะฮือฮาอย่างแน่นอนแล้วก็ตอนวันบวงสรวงได้เห็นแล้วใส่ชุดขาวนะคะเป็นสาวจีนแท้ๆเลย
ค่ะ ค่ะ
สวยมากจริงๆนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีโอกาสบินไปบินกลับมาบ้านเราเรื่อยๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงสาวคนนี้นะคะสาวในตาคมผิวเข้มคนนี้นะคะปุ๊กลุกเนี่ยก็มีออกแนวแบบอินเดียหน้าคมหน่อยนะคะก็มีข่าวมานะคะว่าทางบอลิวูดเนี่ยได้ทำการทาบทามแล้วก็ติดต่อให้ไปเล่นหนังที่นู่นนะคะแต่ว่าปุ๊กลุกก็บอกว่าเนื่องจากว่าเธอเนี่ยมีคิวละครแล้วก็มีงานอีเวนท์ที่ประเทศไทยเยอะก็อาจจะยังไม่ได้รับงานตอนนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เดี๋ยวเราจะมีผลงานร่วมกับทางฮอลลีวูดแน่นอนปุ๊กลุกบอกไว้ว่าให้ติดตามชมกันให้ดีๆเลยสำหรับนางเอกคนนี้
ใช่นะคมไง ว้าว โอ้ ใช่ค่ะมาถึงหนุ่มคนนี้บ้างมิกทองระยะนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วค่ายหนังเมืองจีนเนี่ยทาบทามให้ไปเล่นหนังตั้งแต่ตอนปี57แล้วนะ
ไปมาแล้วด้วยเล่นแล้ว
ไปมาเรียบร้อยแล้วเล่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องรอติดตามผลงานกันรวมทั้งคนนี้ด้วยค่ะหนุ่มเวียร์
เล่นแล้ว ค่ะ
ศุกลวัฒน์ก็เขาติดใจจากน้องมีนไงปิ่นอนง
อ่า
เขาอยากจะให้ไปประกบละครคู่กันแต่ไปเล่นที่จีนด้วยนะคะยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไป
ใช่แล้วนะคะก็ติดตามผลงานของพี่เวียได้เลยรับรองว่าคนนี้เนี่ยเป็นซุปตาที่เมืองไทยแล้วก็จีนด้วย
ใช่ แล้ว ฐานแฟนคลับก็แน่นมากๆเดี๋ยวก็คงต้องมีโอกาสบินไปจัดแฟนมีตที่นู่นด้วยเหมือนกันนะคะ
นะคะแล้วหล่อมากความสามารถรวมไปถึงพระเอกหนุ่มคนนี้ด้วยนะคะคุณอ๋อมอรรคพันธ์เนี่ยนะคะนี่คือเคยไปเจอแบบจริงๆเลยคือมีแฟนคลับมาให้กำลังใจเป็นชาวจีนนะคะคนนี้นี่ไม่ต้องบอกเลยการันตีความดังมากๆเลยนะคะมีทั้งชาวจีนแล้วก็ฮ่องกงเนี่ยตามมาเป็นแฟนคลับเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วเขาบอกว่าติดตามผลงานที่คุณอ๋อมเนี่ยแสดงอยู่ทุกเรื่องเลย
โอ้คนนี้แน่นอนอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ จริงเหร
นะคะแหมก็หล่อขนาดนี้โดนใจชาวจีนขนาดนี้นะคะขนาดเราเป็นสาวไทยเรายังแอบแฝงตัวเป็นแฟนคลับเลยนะคะ
ว้าว ใช่ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะอ้าวมาอีกหนึ่งสาวนะคะแพนเค้กเขมนิจคนนี้เนี่ยตอนนี้แฟนคลับที่ทางโน้นก็แน่นเหมือนกันทางจีนนะคะแล้วก็ได้ข่าวมาว่ากำลังจะมีการบินเนี่ยไปจัดงานแฟนมีตแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ไปจัดที่ประเทศจีนนะคะจะไปจัดที่ไต้หวันแทนเนื่องจากอะไร
ค่ะ แอดมินอยู่นั่น
แอดมินเขาบอกหัวหน้าแอดมินคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีเนี่ยอยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นก็จะไปรวมตัวจัดกันที่นั่นนะคะรับรองสนุกแน่นอนแล้วก็รวมทั้งอีกหนึ่งสาวก็คือน้องใบเฟิร์น
ค่ะ ค่ะ
คนนี้นี่ก็ฐานแฟนคลับก็แน่นเหมือนกัน
จากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
ใช่ติดตามมาจากภาพยนตร์นะคะก็มีการจัดแฟนมีโอกาสได้เจอกันแบบนี้เหมือนกันนะคะยังไงก็รอติดตามกันได้แต่ว่าสำหรับบ้านเราเนี่ยก็ต้องรอติดตามผลงานของน้องใบเฟิร์นด้วยเหมือนกันนะคะบัลลังก์หงส์
มาริโอ ค่ะ ใช่แล้ว ผลงานละครล่าสุดนะคะก็น่าจะเป็นของค่ายของพี่ตัวสรัญยูรับรองรับประกันว่าภาพสวยแล้วก็เนื้อหาดีบทดีแน่นอนแล้วได้นักแสดงมากความสามารถอย่างน้องใบเฟิร์นเนี่ยการันตีความสนุกแน่ๆเลยนะคะ
ใช่แล้ว ภาพสวย ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะที่ดารานักแสดงไทยของช่อง7สีของเรานะคะก็ไปสร้างชื่อเสียงแล้วก็ไปสร้างความภาคภูมิใจนะคะให้กับคนไทยที่ดังไกลไปถึงต่างประเทศเลยแบบนี้นะคะเราก็ต้องสนับสนุนกันเยอะๆเลยไม่แน่นะคะเดี๋ยวต่อไปอาจจะมีนางร้ายตัวตลกนาดานักแสดงคนอื่น
ค่ะ ค่ะ นี่ รอหมิวไปดังที่นู่นดีไหม
ไปอยู่ที่จีนด้วย สาธุขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะเอาละ
อวยพ รค่ะ
ว้าว